อันนี้จะเป็นการฝึกการเขียน ด้ามมีดนะครับ แบบง่ายๆขึ้น 3D แบบง่ายๆแบบเป็นเบสิกนะครับก็ ดูจากตัวอย่างงานนะฮะที่เสร็จแล้วนะครับอันนี้คืองานที่เสร็จแล้ว มีการใช้ Relief Tool นะฮะแล้วก็เครื่องมืออื่นๆเล็กน้อยนะฮะเราจะได้เรียนรู้ เครื่องมือต่างๆในการขึ้น 3D ของ ArtCAM ก่อนจะเข้าบทเรียนนี้เนี่ยฮะ รบกวนไปฝึกเรื่องของ การเขียนเส้นนะฮะแล้วก็ เรื่องของการเขียน Vector ต่างๆเนี่ยผมจะไม่พูดในรายละเอียดในบทนี้นะครับ ถ้าดูตามรูปที่ถ่ายมาเนี่ยนะฮะคือ จริงๆด้ามมีด ดูจากรูปเนี่ยด้านซ้ายขวามันโค้งแต่จริงๆมันจะไม่โค้งนะฮะมันจะตรง นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับผมก็ใช้ เครื่องมือนะฮะที่เรียกว่า Tool Rail นะฮะ Tool Rail Sweep นะครับ เลือก path นะฮะ สอง path ต้องอยู่ในแนวทิศทางเดียวกันนะครับ โอเค ต่อมาเราก็เลือก section นะฮะ โอเคเลือก section ที่1นะครับ Control Vector นะฮะแล้วก็ เพิ่ม path เข้าไป นะฮะ ทั้งหมด3อัน นะฮะโอเค เอาไม่ให้สเกลความสูงที่ไปด้วยกันนะฮะ ทีนี้จากเริ่มต้นจากผิวเนี่ยนะฮะมันจะมีความสูงอยู่ประมาณ 3.5 มิล แล้วก็ add เลย calculate นะครับ โอเคอันนี้คือสิ่งที่ได้ นะครับ โอเค ทีนี้มาดูตรงปลายของด้ามมีดนะฮะ ว่าโจทย์เนี้ยเราจะทำยังไงนะฮะ โอเค จาก Vector ที่เขียนไว้แล้วนะครับ ผมจะกลับไปใช้ extrude นะฮะ extrude นี่ก็คือการ เดินตาม section นะฮะโดยที่เราเลือกนะฮะเลือก section ที่เราต้องการนะครับ โอเคนะฮะไปดูตัวอย่างที่ผมทำไว้อันนั้นมันเสร็จแล้ว โอเค เราเลือก section ที่เราต้องการนะฮะพร้อมกับ นะฮะเราเลือกกำหนดให้เดินกลางเส้นเลยนะฮะ section ที่เราต้องการคือ section นี้ที่เท่ากันทั้งหมดนะฮะ โอเคนี่คือ section ที่ต้องการ นะครับ โอเค เราก็คำนวณเลยทีนี้เนี่ยนะฮะต้องเปลี่ยนเป็น merge high นะครับ add ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันจะเอา ถ้า add นี่มันจะรวมความสูงเก่าขึ้นมานะครับสังเกตว่าตรงปลายเนี่ยนะฮะอันนี้คือที่ถูก add ขึ้นมานะครับ นี่คือส่วนที่ถูก add ขึ้นมา อันดับต่อมาเนี่ยนะครับก็คือ อีกเส้นหนึ่ง นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสอง section แล้วนะครับ extrude เหมือนเดิม นะครับ เลือก section แรกนะฮะ โอเค ก็เลือกนะครับแล้วก็อันที่สองเอ้ย ทำไม เลือก section เดินกลางเส้นนะครับ ต่อมาเลือก path เลือก section ตอนแรกเลือก path อันนี้คือเลือก section ละ โอเคนะครับ <coughs> section ที่สอง ตรงปลายเล็กลง นะครับ อันนี้เหมือนกันนะฮะ merge high นะครับนี่คือสิ่งที่ได้มานะฮะ อันนี้เนี่ยสังเกตนะครับความสูงของมันเนี่ยนะฮะมันจะกินเข้าไปข้างในเอาใหม่ โอเค เส้นนี้มันต้องถอยออกมา คือเส้นนี้ โอเค เลือกผ่านแล้วต่อไปเลือก section สอง section ไม่เหมือนกัน หัวกับปลาย นะครับ โอเคนะครับ โอเค อันต่อมาเนี่ยนะฮะก็คือดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนกัน อันนี้เป็นเพียงแค่การสาธิตนะครับคือถ้าทำจริงๆคงต้องฝึกเรื่องของ detail เรื่องของขนาดนิดนึง ประเด็นเดียวกันนะครับ เราก็เลือก แนวทางคือ path นะครับอันที่สอง ก็เลือก section แรกนะครับ select โอเค เลือก section ที่สอง end profile ไม่เหมือนเดิมโอเค select นะฮะ ดูว่าไงเกิดขึ้น โอเค next นะฮะ โอเค เห็นไหมครับ โอเค close อันนี้เนี่ย ถ้ามาดูเราดูเงานะครับ 2D เนี่ยนะฮะดูเงาเส้นโค้งเส้นนี้เราจะปรับสักนิดนึง ก็ เอาเส้น Vector ที่เราทำไว้แล้วเนี่ยนะครับเข้ามาเลย แล้วก็ เรียก Shape Editor หรือกด F12 นะฮะ Zero Reset เนี่ยกรอบนอกอ่ะ มันจะเป็น ศูนย์แต่ว่าตรงนี้ตรงปลายด้านนี้เราคงต้องแก้สักนิดหนึ่งนะฮะ กด N นะครับโหมด Editing N I อันนี้ L I อันนี้เอาหยาบๆนะครับ I L I อันนี้ดึงออกมาให้ตรง โอเค กด N นะฮะ F12 ใหม่ สังเกตนะZero Reset นะครับ ตรงนี้ขอบสีเทาอะไรจะหายไป จะโค้งตาม R นะครับ นะฮะโอเค close นะครับอันนี้คือคร่าวๆแล้วครับ ต่อมาก็คือปูผิว นะครับถ้าเราอยากจะได้ผิวเนี่ยก็ ทำการปูผิวแต่ว่าการปูผิวแล้วก็กำหนดกรอบเกรดก่อน อันนี้เอาหยาบๆเพื่อการสาธิตนะครับ โอเค F9 เข้าหา center นี่คือพื้นที่ที่ต้องการให้เป็น texture นะครับ เราก็ไปเลือก texture มานะฮะ นะครับ โอเค อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสูงความหนาหรือว่าอะไรที่เราต้องการแล้วกันนะครับ